สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Araya Psk นะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะมา Update 8 ข้อที่เราควรเตรียมตัวก่อนไปประเทศจีนนะคะ แล้วก็ 5 แอปที่จะช่วยชีวิตคุณให้อยู่รอดในแดนมังกรนะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะรู้แบบเรื่องแอปอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถกรอไปได้เลยนะคะ นุ่นจะทำสารบัญไว้ให้ใต้ description นะคะ ถ้าใครที่แบบยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศจีนเลยนะคะ ก็คิดว่าควรจะฟังตั้งแต่แรกเลยนะ เพื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบโง่นานแล้วก็เหนื่อยฟรีในประเทศจีนนะอันนี้นะคะ นุ่นก็มาพูดจากประสบการณ์ของคนที่ไม่เคยไปประเทศจีนเลยนะคะ แล้วนุ่นก็ไปมาล่าสุดนะคะ ก่อนที่ประเทศจีนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าแค่นิดเดียวนะคะ นุ่นก็ไปมา 14 วัน ซึ่งนุ่นไปมาประมาณ 3-4 เมืองนะคะ นุ่นจำไม่ได้เพราะว่าชื่อมันจำยากนิดนึง แต่ว่าหลักๆก็คือมีไปเซี่ยงไฮ้ด้วย แล้วก็ไปปักกิ่งด้วยนะคะ แล้วก็มีหนิงปอ มันมีหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่คนไทยอย่างเราเนี่ยไม่รู้ แล้วนุ่นก็คิดว่ามันจะประหยัดเวลาให้ทุกคนได้มาก ๆ เลย ถ้าทุกคนรู้สิ่งนี้ก่อนที่จะไปประเทศจีน ข้อที่1นะคะก็คือเรื่องวีซ่าวีซ่าเนี่ยของนุ่นจะใช้เป็น มีเอเย่นนะคะช่วยทำให้แล้วถ้าเอเย่นเขาแบบต้องการอะไรเนี่ยเขาก็จะมาขอเรานะสะดวกง่ายมากๆ แล้วก็เตรียมเวลา 1 วันไปทำวีซ่านุ่นไปตอนที่มันเป็นแบบต้องไปในทาง business เท่านั้น แต่การมีเอเย่นเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเพราะเขาจะจองคิวแล้วก็อะไรอะไรช่วยเราให้เราแบบเร็วขึ้นได้นะคะ ข้อที่2เนี่ยก็คือเรื่องซิมนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตในการที่จะใช้ต่างประเทศ คือมันก็มีทางเลือกให้คุณ 2 ทางนะคะว่า 1 คุณจะใช้ซิมแบบประเทศไทย หรือว่าคุณจะใช้ซิมต่างประเทศนะคะ มี 2 ทางเลือก ซึ่งนุ่นจะพูดถึงเรื่องซิมไทยก่อนเนาะเพราะว่านุ่นอะใช้ซิมไทยไปนะคะของ True Move นะคะ แล้วก็เปิดโรมมิ่งต่างประเทศเนี่ยให้มันส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปที่ประเทศจีนนะคะราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 399 บาทต่อ 10 วันเนาะ ซึ่งเขาจะเป็นโปรแบบ 7 จิก แล้วก็แถม 3 จิกนะคะ ก็คือ 10 วัน 10 จิกะไบต์ เป็นราคาประมาณ 399 นะคะ ไม่รวม VAT มั้ง ซึ่งจริงๆ แล้วถ้านุ่นไปจีน 14 วันนะคะ นุ่นก็ใช้แค่ 2 ครั้งอ่ะ มันก็จะได้ 20 วันแล้วใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยยังไม่รู้จัก VPN นะจุดนั้นนะคะ นุ่นก็เลยใช้อินเทอร์เน็ตไทยไปเยอะมาก คือใช้ดู YouTube แล้วก็ดูซีรีส์ มันก็เลยหมดเร็วนะคะ พอมันหมดปุ๊บเนี่ยมันก็จะอืดๆ แต่มันไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ คือมันใช้ได้แต่มันช้านะคะ นุ่นก็เลยสมัครไปเป็น 3 โปรนะคะ <laughs> ก็คือโดนไป 399 คูณ 3อ่ะก็เกือบ 1,200 บาทไม่รวม VAT นะคะ ณ จุดนั้นนะที่เราไปต่างประเทศแล้วอะทุกคนมันแบบมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเดินทางในการ Google Map ในการหารถไฟอะไรต่างๆ แล้วก็การจ่ายตังค์ Alipay เวลาเน็ตช้ามันก็รู้สึกเสียอารมณ์นะคะ มันก็เลยซื้อไปเลยดีกว่า เพราะว่าการไปต่างประเทศเราก็ไม่ได้ไปบ่อย นุ่นจะเปรียบเทียบ 2 อย่างนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนการซื้อซิมต่างประเทศนะคะ คือซื้อซิมไทยเนี่ยแหละ แต่ว่า ซิมแบบแยกอะคือไม่ใช่ซิมหลักของเราอะไปต่างประเทศนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่เท่ากันเลยทุกคน นุ่นไปถาม True Move มานะคะ เขาก็บอกว่าให้เราอะไปเปิดไอ้ roaming ใน iService อะมันก็เหมือนกันเลยคือโปรเดียวกันนะคะ ได้ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แค่เราไม่ต้องเปลี่ยนซิม เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บซิมแล้วกลัวซิมหาย iService นะคะ
อย่างแรกนะคะ เราเข้ามาในแอป True iService นะคะ ตรงนี้ไปโหลดแอปมา ซึ่งเป็นแอปที่ไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิต เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ซื้อแพ็กเกจเสริมนะคะ เราต้องเข้าสู่ระบบก่อนด้วย โอเคทุกคนเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่ซื้อแพ็กเกจเสริม เสร็จแล้วเนี่ยมาเลื่อนตรงนี้นะคะ ไปเป็น roaming ทุกคนแล้วก็ใส่ชื่อประเทศจีน เสร็จแล้วเนี่ยเลือกเป็น 10 วันนะคะ แล้วก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ นี่เราใช้เป็นอันนี้ Travel Asia 7 GB 10 วันนะคะ ฟรี3 GB อันนี้เลย แค่นั้นแหละ แล้วก็กด แล้วก็เลือกวันนะคะ
พอเราอยู่ต่างประเทศเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเราใช้เน็ตไปกี่จิกะไบต์แล้ว การใช้เน็ตเนี่ยนะคะ เราก็สามารถเช็คได้ด้วยการกดดอกจัน116 ดอกจันแล้วก็เลข 2 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้อันนี้สำหรับ True Move อย่างเดียวนะคะ แต่นุ่นก็คิดว่าของ True Move ก็โอเคนะคะ แค่ตอนสุดท้ายมันก็จะแบบลดความเร็วลง ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเราไม่รู้จัก VPN ใช่ไหม คือเราไปโรงแรมปุ๊บอะโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมี Wi-Fi แต่ว่าพอเราเข้า Wi-Fi โรงแรมอะเล่นอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าที่จีนมันจะปิดกั้นการมองเห็นของทุกต่างประเทศอะคือเราจะไม่สามารถเข้า YouTube หรือว่าเข้า LINE ได้เลย เราต้องเข้าไปที่ VPN นะคะ ซึ่งนุ่นใช้เป็นแอป 1.1.1 เพราะว่ามันง่ายที่สุดในโลกแล้วทุกคน ก็คือไปโหลดมาแล้วก็กดเปิดนะคะ มันก็จะแบบติดตั้ง VPN อะไรให้เรา คือเวลาที่เราเข้า Wi-Fi เนี่ยเราก็แค่ไปกดเปิด VPN นะคะ เสร็จแล้วพอเราออกจากโรงแรมเนี่ยเราก็ปิด VPN แล้วก็ใช้เน็ตธรรมดาได้ปกติเลย แต่ว่าถ้าเราลืมปิด VPN เนี่ยบางทีการสแกนจ่ายของเรามันอาจจะช้าลงในส่วนของโปรที่นุ่นซื้อไปนะคะ มันจะเป็นโปรเน็ตอย่างเดียว แต่ถ้าใครที่คิดว่าต้องมีการโทรคุยเรื่องธุรกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญนะคะ ก็ซื้อโปรโทรคุยไปด้วยได้นะคะ มันก็จะมีอยู่ใน iService อยู่ข้างๆกันนะ ส่วนของนุ่นเนี่ยใช้แค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้โทรไลน์เอา True iService เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังสามารถเติมโปรได้เลยนะคะ เพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อแล้วบิลเนี่ยเขาก็จะมาเก็บในเดือนหน้า มันสามารถตั้งล่วงหน้าไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งวันที่ 3 เลยก็ได้ มันก็จะเปิดสัญญาณให้เรา ใครที่ติดอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย เพราะว่าเวลาที่เราไปถึงต่างประเทศปุ๊บอะคือถ้าเราไม่ได้ซื้อโปรอะไรไปอะสัญญาณมันจะไม่มีเลยนะ ไม่สามารถรับ OTP ไม่สามารถรับอะไรได้นอกจากแบบเราจะใช้อินเทอร์เน็ตใน Wi-Fi ซึ่งนุ่นก็คิดว่ามันก็ลำบากนิดนึงอะแหละ แต่เรื่องของการที่ใช้เบอร์เดิมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ซื้อโปรโทรศัพท์แล้วมีคนโทรมาหาเราอย่างเงี้ย แล้วเรารับไปนะคะ ก็คือนาทีละ 50 บาท พูดถึงเรื่องซิมไทยเยอะมากแล้วนะคะ ต่อไปนุ่นจะพูดถึงซิมต่างประเทศนะคะ สมาชิกที่นุ่นไปด้วยเนี่ย ก็จะมีคนที่ไปซื้อซิมต่างประเทศนะคะ ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,500 บาทไทยต่อ 1 เดือนนะคะ ก็สามารถโทรได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ประมาณนี้ แต่มันมี 3 คนใช่ไหมที่ซื้อ ซึ่ง 2 คนอ่ะเป็นคนที่ 60 อัพนะคะ เขาไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ต เขาใช้ซิมเนี้ยอยู่รอดจนถึง 14 วันนะคะ คือไม่มีปัญหา แต่ว่ามีน้องคนนึงเขาก็เล่นอินเทอร์เน็ตเยอะเป็นปกติเหมือนเราเนี่ยแหละ ทีเนี้ยอินเทอร์เน็ตเขาดันหมดนะ พอหมดปุ๊บอะมันจะตัดเบอร์เขาทิ้งอะเหมือนว่าใช้ไม่ได้แล้ว หรือว่าอาจจะด้วยความที่เราไปอยู่ที่อีกเมืองนึงอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบงงๆนะคะ กลายเป็นว่าเบอร์นั้นอะใช้อะไรไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องไปสมัคร i2i Service เหมือนของนุ่น ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบไปซื้อซิมจีนก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าถ้าเราใช้หมดแล้วเดี๋ยวมันจะตัดไหม หรือบางทีเราแค่ไปอยู่ต่างจังหวัดที่มันไม่ใช่พื้นที่อะไรเงี้ยมันก็ตัดนะคะทุกคน คืองง ใครเข้าใจก็สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วก็แถลงการแถลงไขได้ณจุดนี้นะคะ จะบอกว่าไอการที่ซื้อซิมต่างประเทศเนี่ยมันก็จะดีตรงที่เรามีเบอร์ของประเทศจีนใช่ไหม เวลาที่เรามีปัญหาก็ให้เบอร์ของเราไปได้นะคะ หรือว่าเวลาสมัครแอปอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็จะขอเบอร์ ซึ่งมันก็จะดีคนละอย่างกันเนาะ ข้อที่3นะคะก็คือการเตรียมข้อมูลการไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าด้วยความที่นุ่นไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งนั้นนะคะ คือเวลาที่เราไปเที่ยวจีนแล้วเราแบบไปเจอกับมันวันหยุดอย่างเงี้ยวันเชงเม้งหรือวันอะไรต่างๆอ่ะทุกคน คนจีนอ่ะเขาแบบสามารถเข้าในสถานที่สำคัญได้ฟรีนะคะ แต่มันก็จะมีจำนวนจำกัด แล้วเขาก็จะสแกนบาร์โค้ดแบบหน้างาน แล้วพอเราไปถึงอ่ะเราไปสแกนกว่าเราจะอ่านรู้เรื่องอ่ะกว่าเราจะแปล Google Translate เสร็จอ่ะตั๋วเต็มไปแล้ว
ตั๋วเต็มไปแล้ว
แต่ถ้าใครที่ได้ภาษาจีนอ่ะมันก็สามารถแบบเอา QR Code ไปกรอกก่อนคืนก่อนหน้า แล้วก็จองบัตรฟรีอย่างนี้ได้นะคะ ซึ่งของนุ่นเนี่ยไม่ทันตลอดเลยค่ะทุกคน คือไปที่ไหนก็ไม่ทันคนจีนกว่าจะ Google Translate ว่าพิมพ์พาสปอร์ตเลขอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย จบเห่กันค่ะทุกคน สิ่งที่เข้าได้ในวันที่สำคัญของประเทศจีนนะคะ ก็คือ เข้าวัด
อ้าว วันเชงเม้งนะคะ มีการสวด
จ่ายตังค์เล็กน้อย <laughs> เพราะว่าคนจีนแบบเยอะมากจริงๆ ไปแย่งกับเขาไม่ไหวนะ ถ้าวันไหนที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยทุกคนเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ว่าคนเยอะแน่นอน ยิ่งเป็นที่ที่ดังๆ ที่เราแบบรู้จักอย่างเงี้ยเต็มใครที่จะไปอ่ะ ลองดูก่อนว่ามันเป็นวันสำคัญอะไรของเขาหรือเปล่า แล้วเราจะไปเที่ยวไหน บางทีเราต้องจองล่วงหน้า1วัน ถ้าแบบไปช้าเขาก็จะลัดคิวของเราแบบ คิวเราหายไปแล้วนะคะ อันนี้พูดถึงในปักกิ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดที่มันไม่ค่อยมีคนจังหวัดบ้านๆอย่างเงี้ย คนน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องถึงกับจองล่วงหน้านะคะ แล้วบางทีเนี่ยค่าเข้าก็ฟรีด้วย เหมือนนุ่นไปเข้าวัดที่น่าจะที่หนิงป่อนะคะ ก็คือเข้าฟรีแล้ววัดใหญ่มากทุกคนไม่มีคนเลย แต่พอนุ่นไปเข้าวัดที่เซี่ยงไฮ้อะก็ต้องจ่าย 30 หยวนแถมแบบคนเยอะมากอะไรเงี้ย พอดีวันนั้นเป็นวันเชงเม้งส่วนตัวนุ่นก็ชอบไปเที่ยวตามต่างจังหวัดของจีนมากกว่า เพราะมันรู้สึกว่าเราไม่ต้องแย่งชิงอะ <laughs>
ข้อที่ 4 นะคะก็คือทุกคนควรรู้ไว้ว่าประเทศจีนนะคะ ส่วนใหญ่ประมาณ 99.9% เนี่ยเขาไม่มีที่ฉีดตูดนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้ของสาวๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าใส่แคฟรีหรือว่าผ้าอนามัย หรือพกกระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษทิชชู่เปียกนะคะทำไมถึงแบบบอกให้พกไปตั้งแต่อยู่ที่ไทยนะคะ เพราะว่าพอเราไปถึงจีนปุ๊บเนี่ยวันแรกเนี่ยเราจะเบลอๆนะคะ แล้วเราจะแบบ หาเหมือนหาเซเว่นไม่เจอมันทุกอย่างมันไกลกันไปหมดอะแล้วเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะคะทำให้แบบถ้าเราเตรียมไปจากที่ไทยมันก็จะอุ่นใจกว่าไงก่อนเราจะแบบเจอเซเว่นครั้งถัดไป ในเรื่องของที่ฉีดตูดเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าใครแบบถนัดแบบใช้กระดาษเปียกหรือว่าอย่างของเรากับของพ่ออย่างเงี้ย พ่อก็คือใช้เป็นขวดน้ำอะเติมน้ำไว้นะคะ แล้วก็แบบเวลาจะไปอึที่ไหนอย่างนี้ก็เอาขวดน้ำไปด้วย มันก็สะดวกสบายเหมือนเราพกขันส่วนตัวไป ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือครีมทาผิวนะคะ อันนี้คือสำคัญมาก เวลาที่ประเทศจีนเขาหนาวเนี่ย มันจะทำให้ผิวของเราอ่ะมันตึงนะคะ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะรู้สึกคันเนื้อคันตัว ถ้าเป็นที่ปักกิ่งอ่ะก็คือแห้งแบบแห้งมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราแบบไปพักโรงแรมที่มันไม่ได้หรูอ่ะมันอาจจะไม่มีครีมทาผิวให้เรา จะทำให้เราไม่สบายเนื้อสบายตัวนะ ถึงแม้ว่าใครที่อยู่ประเทศไทยแล้วไม่เคยทาผิวเลย แต่พอไปถึงประเทศจีนนะมันต้องทาทุกคน ไม่งั้นอ่ะ อย่างพ่อเราแบบเป็นคนที่ไม่ทาผิวเลย แล้วพอไปถึงที่ปักกิ่งปุ๊บอะแค่วันแรกวันเดียวนะคะ คือเหมือนแบบผิวแตกอะผิวแตกจนมันเหมือนเป็นผื่นสีแดงๆอะทุกคนน่ากลัวมากอะพ่อก็คือต้องยอมทาครีมทาผิวนะคะ ก็คือทาทั้งหน้าทั้งตัวเลย เพราะไม่งั้นมันไม่ได้มันแห้งมากจริงๆ ข้อที่ 7 เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ QR Code เข้าประเทศจีนนะคะ เวลาพอเราไปถึงประเทศจีนปุ๊บเนี่ย landing อ่ะเขาก็จะมีให้สแกน QR Code เหมือนเราไปกรอกในเว็บนะคะ ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นโควิดนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ที่อยากย้ำไว้อะเพราะว่าอะไร สมมุติว่าเวลาที่เราจะออกจากประเทศจีนอย่างนี้ใช่ไหม คือเราอ่ะก็ต้องมีการทำไอ้ QR code อันใหม่วันต่อวันนะคะ คือเข้าประเทศ1ครั้งแล้วก็ออกประเทศอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยตอนที่เราอ่ะจะกลับไทยนะคะ เราก็ไม่ได้ทำ QR code อันนี้ แล้วเวลามันค่อนข้างเร่งรีบทำให้เราต้องมาเสียเวลานั่งทำ QR code อีกประมาณ 10-15 นาที เรื่องที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่องของการซื้อตั๋วรถไฟ ในที่นี้นะคะก็จะมีทั้งตั๋วรถไฟแบบความเร็วสูง แล้วก็ตั๋วรถไฟ MRT รถไฟใต้ดินเหมือนประเทศไทยนะ ถ้าเป็นรถไฟแบบความเร็วสูงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อก่อนล่วงหน้าประมาณ 1-2 วันนะคะ 1 วันก็ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงแล้วมันก็เต็มนะคะ มันเป็นที่โดยเฉพาะเหมือนว่าเราขึ้นเครื่องบิน คือมันจะเป็นที่แบบ A1 A2 A3 อะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ไปยืนอยู่กลางรถไฟ ถ้าสมมติเราซื้อช้า มันจะทำให้การเดินทางของเราล่าช้าไป 1 วัน ถ้าใครที่คิดจะเลื่อนตั๋วรถไฟแบบความเร็วสูงนะคะ จะบอกไว้ว่าครั้งแรกที่นุ่นเลื่อนเนี่ยก็คือเลื่อนฟรีนะคะ แต่ว่าครั้งที่2เนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ เรื่องที่2นะคะ หมายถึงเรื่องรถไฟฟ้า MRT ก็คือซื้อเหมือนอยู่ประเทศไทยนะคะ คือ ไปถึงปุ๊บก็ซื้อหน้างานได้เลยไม่ต้องจองล่วงหน้านะคะ
8 ข้อแรกนะคะ ก็จบไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันที่ช่วยชีวิตในแดนมังกรคนถ้ามันไม่มีแอปนะ ชีวิตของเรามันจะยากขึ้นแบบพันเท่าเลยนะคะ ที่จีนเวลาที่เราไปไหนเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องไปลงที่สถานีไหนแล้วเราจะต้องแบบไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่มีทางรู้เลยอะขนาดบ้านเราเรายังไม่รู้ อยู่จีนจะรู้ได้ยังไงนะ มาเริ่มกันที่แอปแรกเลยนะคะ ก็คือแอป Alipay ที่ Alipay เนี่ยต้องมาก่อนนะคะ เพราะว่า Alipay มันสำคัญยิ่งเลย แอปนี้นะคะ มันก็จะเป็นแอปที่คล้ายๆกับ True Money Wallet แนะนำว่าควรทำก่อนที่มาประเทศจีน เพราะว่าเผื่อว่าใครที่แบบใช้เบอร์จีนเนี่ยมันจะยากนะคะในการทำ Alipay เพราะว่าเราอะใช้เบอร์ไทยในการทำ Alipay เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดบัญชีมี OTP มาเราก็ต้องยืนยันตัวตนนะคะได้โดยการใช้พาสปอร์ต แต่ถ้าเราไปแบบใช้เบอร์จีนอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยมันก็จะให้เรายืนยันเป็นเหมือนว่าเราเป็นคนจีนเราต้องเอาบัตรประชาชนของคนจีนมายืนยันมันก็จะยากนะคะ ดังนั้นนุ่นแนะนำว่าทำก่อนที่จะไปประเทศจีนจะดีที่สุด แล้วก็ยืนยันพาสปอร์ตอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันสามารถแบบใช้จ่ายเงินได้ ส่วนในเรื่องของการเติมเงินเข้าไปยังไง ก็คือทางเราคือเราเอาเงินสดนะคะ จากไทยเนี่ยไปประเทศจีนใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอกับคนจีนที่เป็นซัพพลายเออร์เราก็สามารถเอาเงินสดให้เขาแล้วให้เขาโอนเงินมาให้เราอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายนะคะเราก็จะได้เงินหยวนอยู่ใน Alipay ของเราแล้วก็ใช้จ่ายตลอดทริปได้เลย แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้มีเพื่อนคนจีนอย่างนุ่นก็ยังไม่รู้จะว่ายังไงนะคะทุกคนวิธีนะคะก็คือเข้าไปที่อันนี้แล้วก็กด receive ใช่ไหมเสร็จแล้ว ถ้าไปก็เราก็โอนไปแบบพอดีพอดีที่เราใช้ แล้วทำไมเราถึงต้องโหลด Alipay ไปใช้นะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือคนจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้เงินสดกันแล้วค่ะทุกคน คือเวลาที่เราเอาเงินไปจ่ายแบบรถเมล์อย่างเงี้ย รถเมล์ก็แบบไม่ทอนเงินนะคะ เพราะว่ารถเมล์ไม่มีเงินทอนค่ะ เขาไม่มีเหรียญไม่มีอะไรให้เราทำให้เราต้องจ่ายเกิน ข้อที่2นะคะ ความดีงามของมันเนี่ยก็คือเราสามารถเอามันไปสแกนรถบัสได้ทุกคนเหมือนบ้านเราเนี่ยเราต้องจ่ายเงิน แต่อันเนี้ยของเขาก็คือสแกน Alipay ตอนขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนลงมันจะเป็นในส่วนของ transport ถ้าเราทำไม่เป็นนะคะ เราก็ไปถามกระเป๋ารถเมล์ให้เขาช่วยทำให้เราได้นะ คือมันสามารถใช้ได้ทุกเมืองเลย ที่มีรถเมล์เราก็แค่เปิด Alipay แล้วก็ให้เขาเปิดเหมือนเป็นบัตรในอิเล็กทรอนิกส์บัตรอะไรอย่างเงี้ย รถเมล์ที่จีนอ่ะจะบอกว่าถูกมากๆนะคะ ราคาอยู่ประมาณแบบ1หยวน2หยวนแค่นี้เอง มันก็ดีอ่ะ คือมันใหม่นะคะ มันดีอ่ะทุกคน ถ้าเรารู้ทิศรู้ทางเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินไปได้อีก
ซึ่งถ้าใครที่อยู่ไทยแล้วลองทำนะคะ อาจจะหาไม่เจอเพราะว่าอันเนี้ยสมมติว่าเราเลือกว่าเราอยู่ที่ระยองนะคะ แล้วพอเปิดมาจะไม่มี transport เลยเพราะว่าไม่มีใครรับแบบ Alipay แต่ถ้าเราเปลี่ยนพื้นที่นะคะ ไปอยู่ที่เป่ยจิงเนี่ยปุ๊บเนี่ยหน้าจอของมันจะเปลี่ยนทันทีนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปที่ transport นี่แล้วมันก็จะมีทั้ง metro ด้วยแล้วก็แท็กซี่นะคะ
นอกจากรถเมล์แล้วนะคะ ข้อที่3เนี่ยก็คือเขายังมีจักรยาน Alipay ด้วย คือในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นเซี่ยงไฮ้หรือว่าปักกิ่งเนี่ยเขาจะมีจักรยานวางไว้เยอะมากนะคะ และจะมีจุดจอดจักรยาน เราสามารถใช้ Alipay เนี่ยไปสแกนแล้วก็ ขับจักรยานไปทั่วเมืองไปท่องเที่ยวได้จักรยานเนี่ยมันก็ไม่แพงนะทุกคนขึ้นอยู่กับเวลาที่เราใช้ด้วยแต่มันก็ประมาณแบบเริ่มต้นก็คือ 1.5 หยวนแล้วมันดีตรงที่ว่าในเมืองใหญ่ๆอ่ะมันก็จะมีเลนจักรยานซึ่งไอเลนจักรยานมันก็ไม่ใช่ว่ามันก็จะปลอดภัยขนาดนั้นคือมันก็จะมีมอไซค์มาบ้างมีรถมาบ้างอะไรเงี้ยแต่คือเขาจะให้เกียรติคนที่ปั่นจักรยานในเลนจักรยานมันก็จะดีกว่าปั่นที่ไทยนะคะคืออากาศมันก็ดีว่าส่วนตัวนุ่นก็ชอบปั่นจักรยานในเมืองพวกนี้มากๆนะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรสวยๆแต่แบบไม่ปวดเท้าเลยนะมันฟินนะทุกคนคือต้องลองนะคะอย่างไปปักกิ่งอย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบสร้างเมืองไว้ให้คนปั่นจักรยานแต่ถ้าเมืองที่แบบว่าเป็นชนบทนิดนึงอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่คือไม่ค่อยเห็นจักรยานเท่าไหร่ แล้วก็ข้อแนะนำสำหรับใครที่ปั่นจักรยานนะคะเวลาที่เราจะปั่นจักรยานไปที่ไหนสักที่เนี่ยเราก็ใช้ Google Map นะแล้วก็เปิดไปที่ตัวรถนะคะเหมือนเราต้องใช้ทางเดียวกับรถยนต์นะคะเพราะในประเทศจีนเนี่ยถ้าเราไปแบบปั่นจักรยานในทางคนเดินนะเขาไม่อนุญาตเขาจะไล่เราออกมาตลอดนะคะบอกวิธีใช้จักรยาน Alipay นะคะคือเราก็เข้าไปสแกนบาร์โค้ดข้างหลังจักรยานสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราแบบไปอนุญาตการแบบสถานที่ที่เราอยู่ซึ่งเขาจะได้รู้ไงว่าจักรยานนะมันไปอยู่ตรงไหนพอเราอนุญาตเสร็จนะคะเราก็มาสแกนบาร์โค้ดอีกรอบนึงแล้วก็กดแบบโอเคพอกดไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะปลดล็อกตึ้งแล้วมันก็จะพูดอะไรของมันนะคะเราก็จะสามารถขี่จักรยานไปได้แล้วพอเราขี่เสร็จนะเราก็เอาจักรยานไปจอดในที่ที่เขาเขียนแบบจุดให้มัน parking คือเป็นที่จอดจักรยานนะคะไม่งั้นน่ะมันจะเด้งค่ะเวลาที่เราไปกดมันจะมีตัวกดอยู่ข้างหลังล้อนะคะเหมือนเป็นตัวล็อกจักรยานนะทุกคนพอเราล็อกปุ๊บมันจะเด้งนะคะถ้ามันไม่ใช่ที่จอดของมัน แอปที่2นะคะก็คือแอป Google Map ของเรานั่นเอง Google Map เนี่ยเราก็สามารถใช้หาร้านอาหารได้หาสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะถ้าเราแบบไปที่นึงแล้วมันไม่มีหรือว่ามันไม่ให้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็หาที่อื่นโดยใช้ Google Map ได้แล้ว Google Map เนี่ยมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะไปเชื่อมแบบกับอีกแอปหนึ่งคือมันจะมีชื่อภาษาจีนนะคะให้เรา Copy ได้เพื่อที่จะเอาไปใช้กับอีกแอปหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งของ Google Map นะคะก็คือใช้ได้เวลาที่เราจะแค่เดินไปที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยก็เปิด Google Map นะคะมันก็สามารถนำทางเราได้เช่นกันแต่ถ้าเราอยากหารถเมล์หรือว่าเราจะรถไฟสายไหนอะไปถึงที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไปเราไม่สามารถใช้ Google Map ได้นะคะมันไม่บอกเรานะคะคือประเทศจีนอ่ะเขาไม่ให้ Google Map เข้ามาสำรวจอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราต้องขึ้นรถสายไหนแล้วไปต่อสายไหนดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่แอปไป่ตู้ค่ะทุกคนไป่ตู้มันก็จะเป็นเหมือน Google Map ของประเทศจีนนะคะแล้วมันก็เลิศมากๆโดยวิธีการใช้ไป่ตู้นะคะเราก็เข้าไปตรงที่มันจะเป็นแบบเหมือนหน้าตาแบบรถไฟอะรถไฟเราจะสามารถหาได้นะคะว่าจากที่เราอยู่เนี่ยเราไปถึงที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ย ไปโดยวิธีการไหนมันจะมีรถเมล์นะคะรถ MRT อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปเลือกสถานที่นะก๊อปชื่อจาก Google Map นะคะมาลงที่ไป่ตู้ แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะดูได้ว่าเราจะเลือกวิธีการไหนในการเดินทางนะคะ ซึ่งมันก็โอเคมากๆ ละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่แค่แบบทุกอย่างตอนแรกอะเราจะตกใจเพราะมันเป็นภาษาจีนแล้วเราไม่อยากใช้นะ แต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆเราเริ่มเหนื่อยนะคะ กับการใช้ Google Map เพราะมันไม่บอกอะไรเราเลย เราก็จะเริ่มเปิดใจนะคะ ใช้ไปตู้แอปที่ 4 นะคะ ก็คือแอป Google Translate นุ่นคิดว่ามันดีมากนะคะ ในการที่เราจะถ่ายอะไรต่างๆ แล้วแปล สมมุติว่าเราอ่ะรู้แล้วว่าอ๋อไปตู้มันให้เราไปทางนี้นะคะ แล้วอีไปตู้เป็นภาษาจีนหมดเลยค่ะทุกคนทุกคนจะงงกับแบบการอ่านตัวภาษาจีนมากๆ ทีเนี้ยทุกคนอ่ะต้องแคปหน้าจอจากไปตู้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใส่ใน Google Translate ค่ะ ให้มันเป็นภาพแล้วมันก็จะบอกเป็นภาษาอังกฤษให้เราหมดเลย ทีเนี้ยเวลาที่เราไป MRT เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราจะไปสถานีนี้ เพราะว่าในสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราต้องไปชางโจวโกก็จะง่ายขึ้นกับชีวิตมากๆนะคะ นุ่นจะบอกว่าเวลาที่เราจะให้คนจีนพูดใส่ใน Google Translate อะคือคนจีนเขาจะงงๆนะคะ แล้วเขาจะเหมือนไม่อยากพูด เขาจะเหมือนอยากเขียนหรืออยากใช้ WeChat อะไรอย่างนี้มากกว่า นุ่นก็เลยแบบไม่ค่อยจะให้คนจีนพูดนะคะ คือนุ่นพูดคนเดียวเหมือนว่าไปขึ้นแท็กซี่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็พูดเสร็จแล้วเราก็ให้มันแปลเป็นภาษาจีน ให้คนจีนเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วคนจีนเขาจะอ๋อจะชี้ชี้เอาอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยนุ่นกลับมาไทยแล้วนุ่นอะเจอแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งนุ่นคิดว่าแอปเนี้ยมันเลิศกว่า Google Translate เพราะว่ามันสามารถ
火车去哪里上学？
คุณจะไปไหน
你要去哪里？
ฉันอยากไปเซเว่นอีเลฟเว่น
我想去 7-Eleven。
เหมือนเราพูดปุ๊บมันก็จะเด้งเป็นอีกภาษาหนึ่งให้เราอ่ะคือเหมือนเราไม่ต้องไปกดให้มันเปิดเสียงง่ายขึ้นอ่ะแล้วฟีเจอร์เขาก็สวยนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าคอมหรือค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะทุกคน แต่แอปเนี่ยมันใช้ฟรีได้ 3 วัน แล้วก็จะเสียตังค์เป็นรายสัปดาห์หรือว่ารายปีอะไรประมาณนี้ ประมาณ 699 บาทต่อปีมั้งแต่นุ่นคิดว่าถ้าสมมติว่าใครไปจีนอ่ะแล้วแบบไม่ได้ภาษาจีนเลย มันคุ้มนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณคุยกับคนจีนเนี่ยแล้วเขาแบบไม่เข้าใจอะไรคุณเขาจะเมินเหมือนคุณเป็นทาสอากาศไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนกัน เขาจะเหมือนแบบคือพยายามไปมันก็ไร้ความหมายอ่ะคนจีนเขาจะเหมือนไม่อยากทำอะไรที่มันไร้ประสิทธิภาพอ่ะเขาจะจบด้วยการไม่คุยเลย แต่ถ้าเราพูดภาษาไทยแล้วมันแปลเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยแล้วเราให้เขาฟังเขาก็จะแบบอ๋ออะไรเงี้ยแล้วพยายามคุยกับเราแล้วก็ให้เขาพูดเป็นภาษาจีนแล้วมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยค่ะนุ่นคิดว่าแอปเนี้ยดูดีที่สุดแหละที่นุ่นดูมาแต่ว่าเพิ่งเจอตอนที่กลับไทยแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้หมดแล้วเนาะเดี๋ยวนุ่นก็จะขึ้น list ไว้ให้ใน description นะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นุ่นได้นะคะ ที่ช่อง Araya Psk นะคะ หรือว่าใครที่อยากถามคำถามอะไรเพิ่มเติม ถ้ารู้นะคะ จะตอบแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนก็อย่าหวังอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนุ่นจะมีลงคลิปไปจีนต่างๆด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามไว้ได้ที่ตรงนี้เลย